สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ อันอากาศจะแม่นดีค่ะ อากาศสดชื่น อากาศสดชื่นก็มานั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ อันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็สบายดีบ่จ้า ก็มีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองเด้อค่ะ แต่ละคนก็ได้ มันจั่งอยู่นำกันเหิงๆ <laughs> อ้าลมพัดเย็นมีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะเด้อโอ้ยนี่ฮ่าชื่นใจขนาดค่ะเอ้ยปลูกอันมักพริกค่ะ ต้นมักเผ็ดมักเผ็ดบ้านเฮาเนี่ยค่ะ กาพะเลิศเอามาปลูกสามต้นแล้วเหลืออยู่ต้นหนึ่งแมงทากมันบ่กินต้นนี้ก็บักใหญ่เด้อค่ะ ประมาณศอกก่อนนะเข้าหน้าหนาวนี่คงจะได้กินผลอยู่ดอกเอ้ยว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้กินเผ็ดก็บ่ได้ค่ะ เป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าเนาะถ้าเรื่องอาหารการกิน ก็ต้องระวังตัวอยู่เด้อค่ะเอ้ยถ้าไปกินเผ็ดก็ร้อนท้องค่ะ กินเผ็ดๆลางเทื่อไปเบิ่งคลิปเพิ่นกินอันอาหารเนาะค่ะเนาะคลิปเพิ่นทำอาหารสะออนผู้เพิ่นกินนั้นเผ็ดได้นะคะ กัดมันมาเผ็ดผู้ละหน่วยสองหน่วยเข้านำปากเนาะค่ะเนาะเคี้ยวบุบๆบับๆเอ้ยเพิ่นกินบ่ได้ค่ะ กินได้แต่ว่ากินได้น้อย ถ้าว่าเผ็ดๆแล้วสู้บ่ไหวค่ะ กับลางเทื่อเข้าไปเบิ่งอันทักทายเพื่อนก็เห็นเพิ่นกินก็สะออนสะออนเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะกินบ่ได้มาหลายปีแล้วเด้อค่ะ กินเผ็ดๆบ่ได้เด้อเอ้ยนี่ก็ต้องระวัง ถ้ากินเผ็ดก็มันสิอันมันสิตีขึ้นเนาะค่ะเนาะมันเป็นลมแล้วมันก็ร้อนทำให้เราร้อนท้องแล้วก็บ่สบายบ่สบายตัวเอ้ยก็เลยบ่ได้กินอีกแหละก็กินอยู่เป็นบางถ้าอยากอีหลีก็จั่งกินเด้อค่ะเอ้ยก็ได้อันนี้แฮ่งใช้เรื่องอันสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะของคนของคนเฮาว่างั้นเถอะปะ มักเผ็ดคั่วนี่ก็เอื้อยก็กินแต่ว่าก็ใส่นิดนิดๆหน่อยๆค่ะ ไปใส่อันคือเพิ่นคือเพิ่นกินนั่นเป็นสองสามช้อนนี่โอ้ สู้บ่ไหวค่ะ <laughs> แต่ว่าสะโอนเพิ่นเด้ค่ะเอื้อยเข้าไปทักไปเบิ่งเพิ่นนี่สะโอนเพิ่นกิน สะโอนเพิ่นกินน่ะค่ะเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ ทั้งมักเผ็ดแห้งมักเผ็ดดิบเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นกินโอ้ยสะโอนท้องไส้เพิ่นนั่นแข็งแรงคิดแฮ่งคิดผู้เดียวดอกค่ะ ตัวผู้เจ้าเพิ่นกินอัน กินแบบหั้นบ่ได้ ก็เสิได้นิดๆหน่อยๆซี้ค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันก็แล้วแต่อัน สภาพร่างกายถ้ากินบ่ได้เราก็บ่กินแม่นบ่ค่ะ มักเผ็ดเหียนเอื้อยนี่อันมักเผ็ดคั่วเนาะค่ะเนาะมักเผ็ดพริกป่นนี่ก็ กระปุกน้อยหนึ่งนี่ก็กินเป็นปีก็ยังบ่หมดเลยค่ะเหลือเหลือเยอะเลย เพราะเราบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้กินว่าหั้นเถาะปะ ถ้าว่ากินพริกก็เป็นพริกอีกที่ว่ามันบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะถ้าไปเป็นเผ็ดๆนี่ โอ๊ยสู้บ่ไหวค่ะ สู้บ่ไหวอีหลีเพราะว่ามันมันทำให้เราบ่สบายตัว ก็จักอันเพื่อนๆน่ะเป็นคือเอื้อยอยู่บ่ค่ะถ้าว่ามันเป็นอัน ช่วงวัยของเรา ช่วงวัยเอื้อยว่ามันเป็นช่วงตามวัยเนาะค่ะเนาะตามอายุขัยตามวัยแม่นบ่ค่ะ เหลียวเบิ่งแฟนเอื้อยเก็บของอยู่นำโรงรถ พากันอยู่เรือนค่ะพากันอยู่เรือนแล้วมาเก็บของ ต่างคนต่างเก็บก็บ่ได้ยุ่งกันดอกค่ะ เพิ่นก็กินกาแฟไปเมื่อกี้แล้วเอื้อยก็เลยมา อัดคลิปลงเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็นั่งอยู่สวนน่ะค่ะ ก็ทำงานว่างั้นเถอะไปทำงานบ้าน ของเพิ่นก็เอื้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นน่ะทิ่มแต่เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็ ต่างคนต่างเก็บว่างั้นเถอะไปของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ทิ่มไปหลายแล้วนะคะอาทิตย์นี้ก็ หนังส่งหนังสือเอื้อยก็ ทิ่มเพราะว่ามันเก็บมาหึงซี้ค่ะ อืม อันนี้ยังใช้อยู่ฝั่งเด้อค่ะเนาะ ใช้เรื่องอาหารการกินไปฮอดการเก็บของเนาะค่ะเนาะอยู่นำเรือนว่างั้นเถอะ เบิ่งต้นพริก ต้นพริกก็กำลังอัน บักใหญ่แล้วค่ะ อันประมาณศอกหนึ่งละ ว่าบ่อันกินเผ็ดบ่ได้พันปลูกพริกเด้อค่ะเนาะคนเฮาก็ ก็ปลูกนี่บางเทื่อเพิ่นก็ถ้าว่าเพิ่นหน้าหนาวเพิ่นออกผลก็ได้กินค่ะถ้าว่าเพิ่นก่อนหน้าหนาวเพิ่นยังบ่ออกก็แสดงว่าก็ก็ต้องลกทิ่มเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเพิ่นก็ ถ้าว่าบรรยากาศมันเป็นน้ำแข็งก็มันก็บ่ขึ้นว่างั้นน่ะปะอืมอันนี้เอื้อยก็เว้าให้ฟังไปหมดเนาะค่ะเนาะตามได้คุยกัน กาแฟก็หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะมาคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะตามสไตล์ของแต่ละมื้อแต่ละวันว่างั้นเถอะปะลมก็พัดเย็นๆซั้นเนาะค่ะเนาะพี่นกก็ร้องเพลงให้ฟัง อากาศก็ดีท้องฟ้าก็เป็นสีครามค่ะ อากาศสดชื่นขนาดเลยจ้ะเด้ออ่ะวันนี้ก็ตุ๊กตาก็ขอบคุณอันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ทักทายกันบ่ทักก็บ่เป็นเตอค่ะคือมีความสุขหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะอันดับแรกก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแม่นบ่ค่ะมันจั่งต่อสู้กับสังคมโลกปัจจุบันได้เนาะค่ะเนาะร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสแม่นบ่ค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ